ค่ะ การแสดงอนาชีดเพลงมุสลิม 10 ประการนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 2 นะคะ ได้พร้อมแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านปรบมือให้กำลังใจและเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ เชิญชมการแสดงได้เลยค่ะ
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการ จงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหม ใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมี เป็นแรงพลังผลักดัน
เกิดเป็นมุสลิม อย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์ เกิดเป็นมุสลิม อย่าเป็นเพียงมุสลิม แต่จงเป็นมุสลิมที่ดีหนึ่งคือศรัทธาจริงแท้ไม่สั่นคลอน
สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง
สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย
หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี
เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะ สร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
นั่นคือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการ จงจำเอาไว้ให้มั่น แล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ
ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหมใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดัน เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิมแต่จงเป็นมุสลิมที่ดี หนึ่งคือศรัทธาที่แท้ไม่สั่นคลอน
สองอิบาดะห์ถูกต้องตามแบบอย่าง
สามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย
หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี
เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น หนึ่งคือศรัทธาจึงแท้ไม่สั่นคลอนสองอิบาดาถูกต้องตามแบบอย่างสามงดงามจรรยามารยาทข้อสี่รอบรู้สติปัญญาล้ำเลิศห้ารักษาระเบียบวินัย หกจำเอาไว้อาชีพการงานดี เจ็ดสุขภาพแข็งแรงแปดชนะใจตัวเองข้อเก้าเก่งบริหารเวลาข้อ10จำไว้นะสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะขอเชิญผู้ปกครองถ่ายภาพน้องๆนะคะแล้วก็ให้กำลังใจโดยการ ให้พวงมาลัยนะคะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์มา
ค่ะว่าใครนะคะที่ยังมีพวงมาลัยเหลืออยู่ที่ตัวเองนะคะในขณะนี้ร้านค้าขายพวงมาลัยของเราไม่มีเหลือแล้วนะคะ
ใช่ไม่มีเพียงพอนะคะ
ใช่ค่ะใครที่มีนะคะอยากจะบริจาคกลับคืนเพื่อส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะก็สามารถนำไปบริจาคคืนได้ที่ซุ้มขายพวงมาลัยค่ะ
เด็กๆระวังนะคะลูกเพราะว่า เวทีของเรานะคะสูงพอสมควรนะคะ ใจเย็นๆนะคะค่อยๆนะคะ ได้ทุกคนนะคะน่ารักมากเสร็จแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักครู่นะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะอัลฮัมดุลิลละห์นะคะ เด็กๆเรียงแถวให้คุณครูหน่อยค่ะ คุณครูอยากถ่ายรูปด้วยนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ
แถวหน้านั่งลงได้นะคะ แถวหลังเราจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ